สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้เราจะมาวาดรูป นางแบบนะคะใส่ชุด นะคะ กันนะคะ ระบายสีน้ำนะคะครูก็จะมาร่างภาพ วันนี้จะมาสอนแฟชั่นดีไซน์นะคะร่างภาพนางแบบกันนะคะเราก็จะมาเริ่มร่างภาพกันเลยนะคะครูก็จะลง วงรีรูปไข่นะคะวงรีรูปไข่ จากนั้นเราก็ มาร่างสัดส่วนกันนะคะวันนี้ มาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะคะ ก็จะร่างช่วง คอนะคะเราร่างวงรีรูปไข่นะคะ ไหล่จะเฉียงนะคะครูจะร่างภาพ หุ่นแฟชั่นนะคะให้ทุกคนได้ รับชมกันด้วยนะคะทุกคนจะได้ รู้ว่าเราควรจะวาดอย่างไรนะคะเพื่อใส่ เสื้อผ้าให้กับหุ่นนะคะ เราก็จะมาร่างภาพอันนี้ก็เป็น ช่วงอกนะคะช่วงอก จะลงมานิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ ช่วงไหล่นะคะไหล่ก็จะโผล่มานิดนึง ช่วงเอวนะคะ ลากช่วงเอว ชุดก็จะเป็น โชว์หลังนะคะชุดก็จะ นี่นะคะเป็นลักษณะชุด เราก็ใส่ ช่วงอกช่วงเอวนะคะลงมาหน่อยนะคะ อกเอวนะคะสะโพกนะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้น ช่วงหลังลงมานะคะ ครูก็จะเพิ่มช่วงหลังหน่อยนะคะ เราจะร่างภาพกันนะคะ ก่อนที่จะมาระบายสีน้ำกันนะคะเราก็จะ ร่างภาพ หุ่นแฟชั่นกันก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงแขนนะคะช่วงแขน เป็นล้วง กระเป๋านะคะกระเป๋า จากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ช่วง สะโพกนะคะช่วงสะโพก ต้นขาเข่า นะคะลงมา3ส่วนนะคะจากนั้นเราก็มา ลากเส้นช่วงขานะคะ เป็นลักษณะ นี้นะคะ เราก็จะลง ช่วงรองเท้านะคะ ช่วงรองเท้าเดี๋ยวครูปูจะ เปิดสกอตเทปหน่อยนะคะ จะได้ ใส่รองเท้าเห็นชัดนะคะ เราก็ จะลากช่วง ขาลงมานะคะ ตรงนี้ขาก็จะโผล่ส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ขา โผล่ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นรองเท้านะคะ รองเท้า เราก็จะใส่รองเท้านะคะ ร่างภาพ ช่วงรองเท้านะคะ เป็นคัชชูนะคะ แบบ ปิดนะคะ ปิด เราก็จะร่างภาพ แฟชั่นกันนะคะ วันนี้ แล้วก็ระบายสีน้ำนะคะ นี้ก็เป็นช่วงขา เข่านะคะ จากนั้นเราก็มาใส่กระโปรงนะคะ ช่วงนี้เป็น ล้วงกระเป๋านะคะ กระโปรงทรง ศอก นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจีบนะคะลงมานะคะ เป็นการร่างภาพแฟชั่นแบบง่ายๆนะคะ นี่นะคะ เข่า ขาด้านหลังข้างนี้ แล้วก็ ช่วงขานะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ผมนะคะ เดี๋ยวครูปูลบช่วงเส้นนี้หน่อยนะคะ เราก็มาใส่ ช่วง เอวกันนะคะ เราก็ร่างภาพไว้นะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงผมกันนะคะ ช่วงผม แสกนะคะ ช่วงผมแสก แล้วก็ใส่ นี่นะคะ เราร่างภาพไว้นะคะ เดี๋ยวเรามา ใส่ใบหน้ากัน นะคะ ช่วง อกนะคะ ลงออกมานิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วง ลำตัวนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เน้นขึ้นมานะคะ ช่วง ตรงนี้ก็เป็นช่วงหลังนะคะ ช่วงหลัง ครูปูทำหลายเส้นนะคะ เดี๋ยวจะงงกันนะคะ เราจะวาด ช่วงคอนะคะ ช่วงคอจะ สูงขึ้นมานะคะ ต้องขออภัยนะคะ มีเสียง ก่อสร้างนะคะ นี่ก็ ลงมาตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ ช่วงแขนนะคะ ช่วงแขน ช่วงหัวไหล่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ภาพร่างแฟชั่นนะคะ พอจะ ดูสัดส่วนออกนะคะ ตรงนี้สะโพกนะคะ เอว ต่อไปเราก็มาใส่ ใบหน้ากันนะคะ ของนางแบบนะคะ ครูจะเน้นช่วง ใบหน้าขึ้นมานะคะ ใส่ช่วง ดวงตานะคะ ช่วงปากนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาระบายสีกันนะคะ เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงคอนะคะ มีรูดนิดนึงนะคะ นี่นะคะเป็นช่วง ผมนะคะ ผม นี่ก็เป็นช่วงคอนะคะ แล้วก็ใส่ผม เรามาระบายสี เนื้อกันนะคะ ก่อนอื่นก็อาจจะซับ ด้วยยางลบดินน้ำมันออกก่อนก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ รอยดินสอเข้มเกินไปนะคะ เราก็ นะคะ จากนั้นเราก็มาระบายสี ช่วงใบหน้ากันนะคะ แล้วก็ช่วงสีเนื้อของ ขานะคะ ช่วงขา เข่านะคะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็มา ลบช่วง กระโปรงนะคะ จากนั้นเราก็มาระบายช่วงแขนกันนะคะ ระบาย ด้วยสีเนื้อนะคะ เราระบายด้วยสีเนื้อ ลงสีเนื้อไปช่วงคอนะคะ ใช้พู่กัน ลงช่วงใบหน้านะคะ ตรงนี้ก็ เรา ใช้ยางลบดินน้ำมันนะคะ ซับออกนิดนึง นะคะ ซับช่วง ที่เป็น รอยดินสอเข้มเกินนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ ระบายนะคะ เราก็ระบายช่วงขานะคะ แล้วก็ระบายช่วงผมนะคะครูปูลงด้วยสี เนื้อไปก่อนนะคะ เป็นผมออกสีบอลทองนะคะ เราก็ลงสีเนื้อ ก่อนเลยนะคะ ชุดเป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ น้ำตาลผสมแดงหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลง สีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มผสมสีน้ำตาลแดงเข้าไปหน่อยนะคะ เรามาระบายชุดกัน นะคะ ลงให้เข้มเลยนะคะ ช่วงชุดนะคะ เราก็มาระบายช่วงชุดกันนะคะ มาแบบ เป็นชุดเรียบๆนะคะ เป็นชุดเรียบง่ายนะคะ เป็นชุดเรียบง่ายนะคะ นี่นะคะ เราก็ลงเป็น ชุดสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลตรงนี้นะคะ เราก็ ระบายไปเลยนะคะ ระบาย ขออภัยด้วยนะคะ พอดี เสียงก่อสร้างแถวบ้านนะคะ นี่นะคะ เราก็ลง ช่วงแสงเงานะคะ เราระบายให้ทั่วเลยนะคะ อันนี้เป็นชุด เปลือยหลังนะคะ เป็นชุดโชว์ด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็น ช่วง นี้นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ ช่วงผมกันนะคะ แสงเงาช่วงผมเราใช้สีน้ำตาล ช่วยได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็น ช่วงรอย เราก็จะใส่ รอยจีบด้วยนะคะ รอยจีบ ส่วนช่วงนี้นะคะ ก็จะเน้นเข้มนะคะ วันนี้เรามาแบบ รวดเร็วทันใจนะคะ รวดเร็วทันใจ ด้วยสีน้ำนะคะ แฟชั่นดีไซน์นะคะ สีน้ำ นะคะ เราก็ลงช่วง ข้างหลังนะคะ เท้า ขาข้างหลังนะคะ เราเน้นสีน้ำตาล เข้มนะคะ ใช้ สี เห็นนะคะ ครูก็จะใช้สีนี้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ พอดีเลย เรามีสีที่ตรงกับแบบพอดีเลยนะคะ เราก็จะใช้สี น้ำตาลนี้นะคะ ผสมกัน คล้ายแบบเลยนะคะ แล้วก็ระบายช่วง นี้นะคะ เราระบาย ช่วง ข้างใต้อกนะคะ เราก็เน้น แสงเงาให้เข้มขึ้นนะคะ จากนั้นเราก็ใช้สีน้ำตาลนะคะ ลง นี่นะคะ ลงไป เป็นคอนะคะ เป็นคอแล้วก็เป็น ช่วงแขน ช่วงหน้าอกนะคะ เราก็ลง ลักษณะนี้นะคะ เป็นผ้ารอยย่นนะคะ รอยย่นของผ้า นี่นะคะ เป็นชุดแบบง่ายๆนะคะ ระบาย ข้างใต้เน้นขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นช่วงอกนะคะ ต่อไปเราก็มา ใส่ ช่วงดวงตากันนะคะ คิ้วและตานะคะ ผม เราก็ใช้สี จากชุดเลยนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ ลงเป็นเส้นผม ช่วงปากนะคะ เราก็ใช้สี ออกสีแดงนิดนึงนะคะ แต้ม ระบายช่วงปากขึ้นมานะคะ ส่วนช่วงตานะคะ เราก็มาใส่ สีดำนะคะ ลงไปนะคะ เน้นนะคะช่วงลูกตาขึ้นมานะคะ เน้นช่วงหัวคิ้วขึ้นมานะคะ ช่วงจมูกนะคะ ช่วงผมข้างใต้นะคะ เราก็ลง เน้นขึ้นมานะคะ เราก็ใช้สีดำนะคะ เน้นดวงตาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ช่วงคิ้ว แล้วก็ช่วงผมนะคะ แล้วก็ลงทิศทางของผมนะคะ เน้นช่วงกรอบหน้าขึ้นมานะคะ ช่วงแสกนะคะ เราก็จะเน้น นี้นะคะ เราก็จะได้ใบหน้าของหุ่นนะคะ นี้ลงช่วงผมหน่อยนะคะ เราก็ใช้สีดำนะคะ เป็นแสงเงานะคะ แสงเงาในการลากรอยย่นนะคะ รอยย่นของผ้าคาดเอวนะคะ ผ้าคาดเอว เราใช้สีดำน้ำตาลเข้มนะคะ ลง ตรงนี้เราก็ใส่ เป็นชุดง่ายๆนะคะ ชุดง่ายๆนะคะ ผมก็มาวาดให้ดูภายในเวลาไม่นานนะคะ ไม่นานก็เกือบจะ 20 นาทีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้นี่ก็แขนนะคะ เป็นแขน ใช้สีดำนะคะ ลงนิดนึงนะคะ เป็นรอยนะคะ นี้เราก็ลงขาแสงเงานะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นกระโปรงนะคะ ลงช่วงขานะคะ ช่วง กระเป๋า นี้นะคะ กระเป๋า มือล้วงอยู่ในกระเป๋านะคะ ก็จะออกมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะ นูนขึ้นมานะคะ ช่วงขา ส่วนรองเท้านะคะ ก็เป็นสีเทานะคะ รองเท้าเป็นสีเทานะคะ เราสเก็ตแบบง่ายๆนะคะ ใช้ อะไรนะ ครูปู เราจะใช้ สีเทานะคะ ระบายรองเท้าก่อนนะคะ สีเทานะคะ ลง ช่วงรองเท้านะคะ แล้วก็ใช้สีดำนะคะ เป็นส้นเท้านะคะ สีดำเป็นส้นเท้า อันนี้ก็คือพื้นนะคะ เราจะเน้น ช่วง แสงเงานะคะ ช่วงขานะคะขึ้นมานะคะ นี้นะคะใช้สีน้ำตาล แดงนะคะ ลง เน้นช่วงขาขึ้นมานะคะ เป็นชุดแบบง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ เดี๋ยวนะคะสักครู่ครูปูจะตัดเส้น สักหน่อยนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล นะคะ ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้น เน้นขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัดเส้นนะคะ นี่นะคะ เราจะลากเส้น นี้นะคะ เพื่อให้งานของเราดูเด่นชัดขึ้นมานะคะ ครูก็จะใช้ สีไม้นะคะ มาลง ทับอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ลงด้วยสีไม้นะคะ อีกทีหนึ่งนะคะ ตัดเส้นนะคะ ตัดเส้นเน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงเข็มขัดนะคะ เข็มขัด เราก็ลง จากนั้นเราก็ลงตัดเส้นนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงรองเท้า เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการวาดรูปแฟชั่นแบบง่ายๆอย่างรวดเร็วนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ใช้สีไม้ ตัดเส้นนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงกระเป๋า โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้อีกสไตล์หนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำและสีไม้นะคะ ผสมกัน ใส่แก้มแดงให้เธอนิดนึงนะคะ ช่วงแสงเงานะคะ นี่นะคะ ใส่ช่วงสันจมูกด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ